พวกป่วนชาติฟังไว้ค่ะทหารทุกเหล่าทัพฮึ่มจักยอมตายอารักขาจอมทัพไทยรักษาความมั่นคงของประเทศค่ะผบ.ทบ.และผู้นำทุกเหล่าทัพค่ะได้นำกำลังพลกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณตนค่ะความว่าข้าพระพุทธเจ้าจักยอมตายเพื่อรักษาไว้ซึ่งพระบรมเดชานุภาพแห่งพระมหากษัตริย์เจ้าข้าพระพุทธเจ้าจักจงรักภักดีและถวายความปลอดภัยต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทจนชีวิตหาไม่ข้าพระพุทธเจ้าจักเชิดชูและรักษาไว้ซึ่งเกียรติยศเกียรติศักดิ์ของทหารรักษาพระองค์ทั้งจะปฏิบัติตนให้เป็นที่ไว้วางพระราชฤทัยของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททุกประการค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราโชวาทแก่กำลังพลสวนสนามทั้ง สิบเอ็ด กองพันนะซึ่งมีใจความส่วนหนึ่งเนี่ยระบุบอกว่าข้าพเจ้ามีความชื่นชมอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมในพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ในวันนี้ขอขอบใจในไมตรีจิตและคำปฏิญาณสัญญาจากใจจริงของทุกคนขอสนองน้ำใจไมตรีนั้นด้วยความจริงใจเช่นเดียวกันความพร้อมเพรียงเป็นสง่าที่ท่านทั้งหลายได้แสดงให้เห็นนี้เป็นนิมิตหมายอันดีว่าทหารทุกหมู่ทุกเหล่านะจะพร้อมเพรียงกันปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศเพื่อความวัฒนาผาสุกของประชาชนค่ะจากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินในพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราชวัลลภเทิดไท้จอมราชา เจ็ดสิบสอง พรรษามหามงคล ณ พระลานพระราชวังดุสิตซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ สิบ ค่ะในการนี้ค่ะพลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีได้ทรงนำการสวนสนามของทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์และทหารรักษาพระองค์สามเหล่าทัพในตำแหน่งองค์ผู้บังคับกองผสมค่ะพร้อมด้วยพลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาร่วมสวนสนามทรงม้านำขบวนกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ในตำแหน่งองค์ผู้บังคับกองพันทหารม้ารักษาพระองค์โดยพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีค่ะผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกพลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ผู้บัญชาการทหารเรือพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศพลโทอชิรวิทย์ศรีไพบูลย์ที่ปรึกษาพิเศษกองบัญชาการกองทัพไทยได้เข้าประจำแถวหน้าพระพาที่ประทับและพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะได้ถวายดอกไม้ธูปเทียนแพแล้วกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลพร้อมนำกำลังพลสวนสนามกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณค่ะซึ่งกำลังพลค่ะได้กล่าวคำสัตย์ปฏิญาณตนว่าข้าพระพุทธเจ้าจักยอมตายเพื่อรักษาไว้ซึ่งพระบรมเดชานุภาพแห่งพระมหากษัตริย์เจ้าข้าพระพุทธเจ้าจักจงรักภักดีและถวายความปลอดภัยต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทจนชีวิตหาไม่ ข้าพระพุทธเจ้าจักเชิดชูและรักษาไว้ซึ่งเกียรติยศเกียรติศักดิ์ของทหารรักษาพระองค์ทั้งจะปฏิบัติตนให้เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททุกประการข้าพระพุทธเจ้าขอรับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะนะซึ่งเราไปฟังคลิปกันนะคะเรียกว่าขนลุกมากเลยนะคุณผู้ชม
ต่อไป ให้ทหารทุกนาย กล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณตามข้าพเจ้า ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า พลเอกทรง ขอถวายคำสัตย์ปฏิญาณ ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทว่า ข้าพระพุทธเจ้า จักยอมตายเพื่อรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า ข้าพระพุทธเจ้า จักจงรักภักดี และถวายความปลอดภัย ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จนชีวิตหาไม่ ข้าพระพุทธเจ้า จักเชิดชูและรักษาไว้ ซึ่งเกียรติยศ เกียรติศักดิ์ ของทหารรักษาพระองค์ ทั้งจะปฏิบัติตน ให้เป็นที่ไว้วางพระราชฤทัย ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทุกประการ พระพุทธเจ้าข้าขอรับ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
กองผสม ถวายความเคารพ ตรงหน้า กล้อง วันยา ไว้ ยกออก
เมื่อกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณตนจบค่ะวงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะแล้วก็มีปืนใหญ่ค่ะได้ยิงสลุดเฉลิมพระเกียรติ ยี่สิบเอ็ด นัดค่ะโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราโชวาทแก่กำลังพลสวนสนามทั้ง สิบเอ็ด กองพันความว่าข้าพเจ้ามีความชื่นชมอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมในพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ในวันนี้ขอขอบใจในไมตรีจิตและคำปฏิญาณสัญญาจากใจจริงของทุกคนขอสนองน้ำใจไมตรีนั้นด้วยความจริงใจเช่นเดียวกันความพร้อมเพรียงเป็นสง่าที่ท่านทั้งหลายได้แสดงให้เห็นนี้เป็นนิมิตหมายอันดีว่าทหารทุกหมู่ทุกเหล่า จะพร้อมเพรียงกันปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศเพื่อความวัฒนาผาสุกของประชาชนจึงขอให้ทุกท่านร่วมแรงร่วมใจกันและร่วมกับทุกคนทุกฝ่ายในบ้านเมืองใช้ความรู้ความสามารถและสติปัญญาปฏิบัติภารกิจน้อยใหญ่อย่างมีเอกภาพให้สำเร็จผลเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนพร้อมทุกส่วนก็จะเป็นการรักษาคำปฏิญาณที่ให้ไว้ได้อย่างเที่ยงแท้อันนำมาซึ่งความดีความเจริญทั้งของตนและชาติบ้านเมืองอย่างยั่งยืนขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมทั้งอำนาจแห่งความจงรักภักดีอันมั่นคงต่อประเทศชาติจงบันดาลให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญและความสำเร็จในหน้าที่ทุกประการค่ะสำหรับใครที่คิดจะป่วนชาตินะทั้งในและนอกประเทศเนี่ยของเรานะที่กำลังมีประเด็นมีกระแสอยู่ขณะนี้เนี่ยต้องฟังไว้นะว่ากองทัพเนี่ยก็พร้อมที่จะปกป้องประเทศชาติอย่างแบบหนักแน่นเลยทีเดียวนะตามคำสัตย์นี้นะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ